สวัสดีครับ มาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายนนะครับ เริ่มที่แผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียม เราก็จะเห็นว่าแนวร่องมรสุมเนี่ยพาดผ่านอยู่ทางด้าน เมียนมาตอนบนของภาคเหนือเข้าสู่หย่อมแถวทางด้านประเทศลาวตอนบนหรือเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้เนี่ยทำให้ทางด้าน ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนมีฝนตกหนักหนักมากได้อยู่นะครับ แต่สำหรับภาคกลางภาคตอนออกเนี่ยมีลักษณะของ ฝนการกระจายที่มีฝนตกหนักได้อยู่บ้างนะครับฝนสำหรับภาคใต้เนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างน้อยจะมีอยู่ที่ประมาณ 30% เท่านั้นเอง มาดูพยากรณ์ฝน 24 ชั่วโมงวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยฝนก็จะเน้นทางด้านตอนบนๆของภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็จะมีทางด้านรับลมทางด้านภาคตะวันออกนะครับ แต่ว่า ในวันพรุ่งนี้เนี่ยฝนก็ดูเริ่มน้อยลงเพราะว่าแนวร่องเนี่ย ก็ดูจะเคลื่อนขึ้นไปนะครับทำให้ทางด้านภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยทำให้ฝน มีการกระจายที่ลดลงมีปริมาณที่ลดลงบ้างนะครับ สำหรับคลื่นลม ในช่วงทางด้านทะเลอันดามันเนี่ยก็ 1-2 เมตรทางด้านตอนบนแต่สำหรับอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ1เมตร บริเวณที่มีฝนเนี่ยก็จะมากกว่า 2 เมตร พยากรณ์อากาศรายภาคเริ่มที่ภาคเหนือวันนี้ภาคเหนือให้ฝน 70% อาจจะมีหนักถึงหนักมากบางแห่งได้โดยหนักมากอยู่ทางด้าน เชียงรายพะเยาน่านอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 30-32 องศา สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ให้ฝน 70% อาจจะมีหนักถึงหนักมากได้ตอนใหญ่อยู่ทางด้านตอนบน และตอนกลางของภาคโดยบริเวณที่มีหนักมากเนี่ยจะอยู่ทางด้าน หนองคายบึงกาฬอุดรสกลนครนครพนมอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 29-33 องศา ภาคกลางวันนี้ให้ฝน 60% อาจจะมีหนักบางแห่งได้ทางด้านกาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรี ก็ทางด้านราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 31-35 องศา ภาคตะวันออกวันนี้ให้ฝน 60% อาจจะมีหนักบางแห่งด้านระยองจันทร์ตราดนครนายกปราจีนสระแก้วและฉะเชิงเทราอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 31-33 องศา สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ให้ฝน 60% ส่วนใหญ่อยู่ทางด้านเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์แล้วก็ปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 31-36 องศา ภาคใต้ฝั่งตะวันตกวันนี้ให้ฝน 30% อยู่ทางด้านระนองพังงาภูเก็ต อุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 33-35 องศา สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ให้ฝน 70% อาจจะมีหนักบางแห่งได้ส่วนมากในช่วงบ่ายเย็นหรือหัวค่ำอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 32-34 องศา จบการรายงานลักษณะอากาศจากกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยา สวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน